สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง OK สปอย และในวันนี้เราเนี่ยก็จะมาอยู่กับหนังเรื่อง Companion ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้จนทำให้เธอเนี่ยต้องกลายมาเป็นฆาตกร และก่อนจะไปฟังสปอยนะคะ ก็ขอกำลังใจกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 17 ไลค์ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปฟังสปอยกันเลย เริ่มเรื่องมาเราเนี่ยก็จะได้เห็นไอริสและจอร์จที่กำลังเดินทางไปบ้านของเพื่อน ระหว่างทางไอริสเนี่ยก็เล่าว่าเธอฝันถึงวันแรกที่ได้เจอกัน ไอริสเลยถามจอร์จว่าคุณจำได้ไหม จอร์จเนี่ยก็บอกว่าจำได้ จากนั้นรถเนี่ยก็ขับมาจอดที่บ้านหลังใหญ่ พอเดินมาที่บ้านจู่ๆไอริสเนี่ยก็ยืนนิ่งทำให้จอร์จหันกลับมาถามว่าเป็นอะไร แต่เธอเนี่ยก็เงียบ จอร์จเลยบอกว่าคุณรู้ว่าคุณโกหกผมไม่ได้ ไอริสเนี่ยเลยบอกว่าฉันต้องทำอะไรโง่ๆจนทุกคนเกลียดแน่ จอร์จเดินไปหาแล้วบอกว่าแค่อย่าทำตัวแปลกแล้วยิ้มเข้าไว้ก็พอ พูดจบเนี่ยก็เดินมาที่ประตู ไม่นานแคทก็เปิดประตูออกมา เธอทักทายจอร์จด้วยความดีใจ แต่พอเห็นไอริสเธอกลับทำเย็นชาใส่พอเข้ามาในบ้านจอร์จเนี่ยก็ทักทายแพทริกแฟนของอีไลที่กำลังทำอาหารอยู่ สักพักอีไลเนี่ยก็เดินเข้ามาทักทาย จากนั้นแคทเนี่ยก็แนะนำให้รู้จักกับเซอร์เก้แฟนหนุ่มของเธอ เซอร์เก้เดินมาหาจอร์จแล้วบอกว่าเขาได้ยินเรื่องของเธอมาเยอะและจ้องไอริสไม่หยุด ไอริสรู้สึกอึดอัดเลยชมว่าบ้านริมทะเลสาบของคุณสวยดี เซอร์เก้ขอบคุณแล้วถามว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมไอริสเนี่ยก็บอกว่าแค่อยากอาบน้ำ ซึ่งแคทก็บอกว่าห้องพักของเธออยู่ตรงไหน ขณะที่ขึ้นไปด้านบนเซอร์เก้เนี่ยก็เอาแต่มองเธอ หลังจากอาบน้ำเสร็จไอริสเนี่ยก็ยืนหน้ากระจกแล้วพูดกับตัวเองว่ายิ้มและมีความสุขเข้าไว้ที่โต๊ะอาหารไอริสเนี่ยก็กำลังนั่งฟังแพทริกเล่าตอนที่เขาเจออีไลครั้งแรกให้ทุกคนฟัง จู่ๆจอชเนี่ยก็แซวขึ้นมาทำให้อีไลดีดหอยใส่ ส่วนไอริสเนี่ยก็ถามว่าแพทริกรู้ตัวตอนไหนว่าอีไลเนี่ยคือคนที่ใช่แพทริกเนี่ยก็บอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอก็รู้เลยไอริสเข้าใจความรู้สึกที่ถูกเติมเต็มจนอยากทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเนี่ยมีความสุขซึ่งเธอก็ถามคนอื่นๆว่าใช่ไหม ทุกคนเนี่ยก็ตอบว่าใช่ จากนั้นเซอร์เก้เนี่ยก็ชมแพทริกว่าทำอาหารอร่อย แล้วทุกคนเนี่ยก็เปลี่ยนเรื่องคุยทำให้ไอริสรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกระหว่างล้างจานแพทริกเนี่ยก็ถามเซอร์เก้ว่าเขาทำงานอะไร เซอร์เกก็บอกว่าเขาทำธุรกิจหลายอย่างมันเลยทำให้เขามือสกปรกมากๆอีกด้านไอริสกับแคทเนี่ยก็กำลังคุยเรื่องของเซอร์เกแคทเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเขามีภรรยาอยู่แล้วและเธอเป็นแค่เครื่องประดับชิ้นหนึ่งของเขาไอริสไม่ค่อยเข้าใจแคทเห็นท่าทีของเธอเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้นไอริสเนี่ยก็ถามว่าเธอเกลียดฉันหรอแคทก็บอกว่าไม่ได้เกลียดแค่รู้สึกว่าเธอเนี่ยถูกแทนที่ได้ไอริสเนี่ยก็บอกว่ามันไม่มีทางที่ใครจะแทนที่เธอได้แคทก็คือแคทตกดึกทุกคนเนี่ยก็ปาร์ตี้กันในตอนนั้นไอริสเนี่ยก็เห็นว่าจอร์จใกล้ชิดกับแคทมากเกินไปเลยดึงตัวเขาออกมาหลังจากปาร์ตี้เสร็จทั้งสองเนี่ยก็จบลงที่เตียงในตอนเช้าไอริสเนี่ยก็ชวนจอร์จออกไปเดินเล่นซึ่งเขาก็บอกให้เธอไปคนเดียวได้เลยไอริสก็งงเพราะนี่มันเป็นไอเดียของเขาจอร์จเนี่ยก็บอกว่าเขารู้สึกเมาค้างเลยอยากนอนพักสักหน่อยไอริสเนี่ยไม่คิดอะไรมากเธอหยิบกระเป๋าแล้วเดินออกไปในตอนนั้นจอร์จเนี่ยก็เอาแฟลชไดรฟ์เสียบเข้ากับโทรศัพท์พอมาถึงทะเลสาบเธอเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าไอริสหยิบมันออกมาก็พบว่ามันคือมีดพับซึ่งเธอเนี่ยก็งงว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงจู่ๆเซอร์เก้เนี่ยก็โผล่มาเธอเก็บมีดแล้วทักทายเขาเซอร์เก้ชวนเธอคุยไอริสที่รู้สึกอึดอัดเลยจะกลับเข้าไปในบ้านแต่เซอร์เก้ก็ขอร้องให้อยู่ในฐานะแขกเธอเลยจำใจต้องนั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาเซอร์เกขอให้เธอทาครีมกันแดดให้แต่จู่ๆเขาเนี่ยก็จับมือเธอแล้วบอกว่านี่เป็นไอเดียของแคทและเธออนุญาตเขาแล้วพูดจบเขาเนี่ยก็เริ่มลวนลามเธออีกด้านขณะที่คนอื่นๆเนี่ยกำลังคุยกันไอริสก็เดินเข้ามาพร้อมกับเลือดเต็มตัวแล้วบอกว่าเธอไม่มีทางเลือกแคทลุกขึ้นแล้ววิ่งออกไปทันทีส่วนจอร์จเนี่ยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นไอริสเนี่ยก็เล่าว่าเซอร์เก้ลวนลามเธอ เธอเลยใช้ขวดฟาดหัวเขาพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พยายามบีบคอเธอในตอนนั้นเธอกลัวมากเลยใช้มีดแทงคอเขาไอริสเริ่มสติแตกจอร์จเนี่ยก็บอกให้เธอนอนหลับไปซะพูดจบไอริสเนี่ยก็นิ่งแล้วดวงตาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวระหว่างที่แพทริกกำลังมัดเธออีไลที่ปลอบแคทเสร็จเนี่ยก็เดินมาคุยกับจอร์จว่าเขาไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงเพราะปกติมันมีระบบนิรภัยอยู่จอร์จเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่รู้และคิดว่าเครื่องเนี่ยอาจจะเสียอีไลเลยถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อจอร์จคิดว่าจะโทรแจ้งตำรวจแล้วเล่าทุกอย่างให้เขาฟังในตอนที่อีไลเนี่ยกำลังจะโทรหาตำรวจจอร์จก็ขอให้อีไลออกไปคุยด้านนอกเพราะเขาอยากบอกลาไอริสเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งอีไลเนี่ยก็เข้าใจ จอร์จนั่งลงแล้วพูดว่าไอริสตื่น พอเธอตื่นขึ้นก็ตกใจที่ถูกมัด จอร์จก็บอกว่าเราจำเป็นต้องมัดคุณไว้ ไอริสอธิบายว่าเธอแค่ป้องกันตัว จอร์จเชื่อและบอกว่าเธอเนี่ยโกหกไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเธอเป็นหุ่น Companion ที่เอาไว้เยียวยาจิตใจมนุษย์ ไอริสบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอมีความทรงจำเก่าๆตั้งแต่มหาลัย จอร์จเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นความทรงจำที่ถูกโปรแกรม เธอไม่เชื่อ จอร์จเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปลี่ยนภาษาเธอ ซึ่งไอริสเนี่ยก็พูดได้แบบเป๊ะๆ ไอริสเลยถามว่าแล้วความทรงจำตอนที่เราเจอกันล่ะ จอร์จก็ตอบว่าแค่สุ่มเลือกจากรายการเล่นเอาไอริสเนี่ยถึงกับอึ้ง แล้วเขาก็เล่าวันแรกที่เจอกันให้ฟัง วันนั้นบริษัทเนี่ยเอาหุ่นมาส่งเขา ตอนเซ็นสัญญาพนักงานเนี่ยก็อธิบายการตั้งค่าต่างๆให้ฟัง ก็คือพอเปิดหุ่นจอร์จเนี่ยต้องสร้างลิงก์ความรักเพื่อเชื่อมอารมณ์ของหุ่นกับเจ้าของ ส่วนรูปลักษณ์เนี่ยก็ตั้งค่าได้ตั้งแต่สีตา เสียง หรือสติปัญญา เรื่องความแข็งแรง ความฉลาดก็ทำได้เท่าที่กฎหมายกำหนด และหุ่นทุกตัวจะมีโปรแกรมห้ามทำร้ายมนุษย์ ถ้าอยากรีเซ็ตทั้งหมดใหม่ก็แค่เอานิ้วโป้งวางไว้ที่หลังหู5วิหุ่นเนี่ยก็จะรีเซ็ตใหม่อีกครั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จไอริสเนี่ยก็สแกนหน้า สร้างลิงก์ความรักเป็นความทรงจำตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกที่ซูเปอร์มาร์เก็ต พอรู้ความจริงไอริสเนี่ยก็ยิ่งสับสน เพราะเธอมีความรู้สึก จอร์จเนี่ยก็บอกว่ามันแค่โปรแกรมที่ตั้งค่าเลียนแบบการมีชีวิตเท่านั้น ไอริสเนี่ยก็ร้องไห้ จอร์จเช็ดน้ำตาแล้วบอกว่านี่ก็ปลอมไอริสนิ่งไปแล้วบอกว่าโอเคฉันเนี่ยไม่ใช่คน แต่ฉันยังเป็นของคุณ เราจะกลับบ้านด้วยกัน และฉันจะทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ จอร์จเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ จู่ๆแคทก็โผล่มาถามว่าทำไมไม่ปิดการใช้งานมัน จอร์จพาแคทเข้าไปคุยในห้อง ไอริสเนี่ยก็มองไปรอบๆและเห็นมีดตกอยู่ที่พื้นด้านแคทเนี่ยก็บอกว่าไม่ชอบที่จอร์จทำแบบนี้ เพราะมันไม่ได้อยู่ในแผน จอร์จรู้ แต่เขาแค่อยากบอกลาก่อนจะล้างระบบและปิดเครื่องเธอ แท้จริงแล้วจอร์จกับแคทเนี่ยวางแผนให้ไอริสฆ่าเซอร์เกย์แล้วโยนความผิดให้เธอ ขณะที่ทั้งสองกำลังดีใจ ไอริสก็ลากตัวเองมาถึงมีดและปลดเชือกได้สำเร็จพอจอร์จออกมาเจอเธอก็ชกเข้าที่คอทำให้เขาพูดไม่ได้ ไอริสขอโทษและหยิบโทรศัพท์ของเขาไป ซึ่งแคทเนี่ยก็ออกมาเจอพอดี จากนั้นเธอเนี่ยก็วิ่งออกจากบ้าน โดยที่แพทริกและอีไลไม่ทันสังเกตจากนั้นจอร์จเนี่ยก็มานั่งสารภาพกับอีไลว่าเขาใช้ mod เข้าไปปรับโปรแกรมของไอริสโดยเพิ่มการป้องกันตัว เพิ่มความก้าวร้าว และปิดการป้องกันการทำร้ายมนุษย์ อีไลเนี่ยตกใจแล้วถามว่าทำไปทำไม จอร์จเนี่ยก็บอกว่าเซอร์เกย์เป็นคนเลวเขาขายยาและค้ามนุษย์แคทเนี่ยก็เสริมว่าและเป็นแฟนที่แย่สรุปง่ายๆว่าเขาเนี่ยสมควรตายอีไลถามย้ำอีกครั้งว่าทำไมที่ห้องของเซอร์เกย์แคทเนี่ยก็เปิดตู้เซฟออกและทำให้เห็นเงินเป็นตั้งๆอีไลเอะใจท่านี้คือแผนฆาตกรรมทำไมต้องชวนเขามาด้วยจอร์จเนี่ยก็บอกว่าแค่อยากให้มีพยานแต่ตอนนี้อยากให้ช่วยมาตามหาไอริสถ้าจับได้เขาจะแบ่งเงินให้3ส่วนเท่าๆกันอีไลเนี่ยก็บอกว่า4แต่จอร์จก็ยืนยันว่าแค่3อีไลเดินไปขอโทษแพทริกแล้วบอกให้เขานอนหลับไปซะจากนั้นก็หันมาต่อว่าจอร์จแคทบอกกับอีไลว่าแค่ช่วยตามหาไอริสเขาเนี่ยก็จะได้ส่วนแบ่ง4ล้านอีไลตกลงเขาเดินไปหยิบปืนจอร์จเนี่ยก็บอกว่าไม่จำเป็นแค่จับตัวเธอล้างมดออกก็จบแล้วแต่อีไลเนี่ยก็บอกว่าไอริสมีโทรศัพท์ของจอร์จและเขาเชื่อว่าเธอรู้รหัสผ่านเล่นเอาจอร์จเนี่ยถึงกับนิ่งอีไลเดินไปหาแพทริกเปิดเครื่องแล้วพาเขาออกไปตามล่าไอริสด้านไอริสที่หนีเข้ามาในป่าเธอเนี่ยก็เปิดโทรศัพท์ของจอร์จแล้วลองปรับแต่งสีตาเสียงแล้วเธอเนี่ยก็ปรับความฉลาดเต็ม 100% ซึ่งมันก็ทำให้โลกทั้งใบของเธอเปลี่ยนไปอีกด้านแคทเนี่ยก็กำลังโวยวายที่ต้องตามหาไอริสแบบไร้ทิศทางแคทก็ถามว่าไม่มีแอปตามตำแหน่งของเธอหรอจอร์จเนี่ยก็บอกว่ามีแต่อยู่ในโทรศัพท์มันยิ่งทำให้แคทเนี่ยหัวเสียขึ้นไปอีกจอร์จเลยเสนอให้แยกกันหาโดยอีไลกับแพทริกไปอีกทางส่วนเขากับแคทเนี่ยจะไปอีกทางอีไลเอะใจเลยถามว่ามีอะไรกันแล้วใช่ไหมแคทก็บอกว่าอีจอร์จเนี่ยถึงกับอึ้งขณะเดียวกันไอริสเนี่ยก็กำลังคิดที่จะขโมยรถของจอร์จเพื่อกลับบ้านเธอเดินผ่านป่าเพื่อกลับไปที่บ้านริมทะเลสาบและหวังว่าจะไม่โดนใครฆ่าตายระหว่างทางเนี่ยก็ดันไปเจออีไลกับแพทริกเข้าเธอหลบหลังต้นไม้แล้วแอบมองพวกเขาอยู่เงียบๆในตอนนั้นอีไลที่โกรธเพื่อนเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากตามหาไอริสและชวนแพทริกกลับจู่ๆแพทริกเนี่ยก็ถามว่าคุณจะไม่เปลี่ยนโปรแกรมผมใช่ไหมอีไลงงแพทริกเลยบอกว่าเขารู้นานแล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นหุ่นยนต์อีไลเนี่ยก็ถามว่าถ้ารู้แล้วทำไมยังเล่าเรื่องวันแรกที่เจอกันได้ล่ะแพทริกเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้โกหกมันอาจไม่เคยเกิดขึ้นจริงแต่มันจริงสำหรับเขาจากนั้นแพทริกเนี่ยก็เล่าถึงวันแรกที่เจอกันวันที่เขาเหยียบหางไดโนเสาร์น้อยๆของอีไล ซึ่งมันเป็นวันที่วิเศษมากๆอีไลนั่งลงแล้วบอกว่าเขาจะไม่มีวันทำเหมือนกับจอร์จเพราะเขารักแพทริกมากแต่แล้วจู่ๆเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ดังขึ้นทำให้อีไลรู้ว่าไอริสอยู่ที่นี่เขาเล็งปืนไปที่ต้นไม้แล้วเรียกชื่อเธอไอริสตัดสินใจวิ่งหนีโชคอย่างดีที่อีไลเนี่ยยิงพลาดแพทริกวิ่งตามเธอมาแล้วจู่ๆอีไลเนี่ยก็ชนเธอกลิ้งลงไปด้านล่างไอริสพยายามคลานไปหยิบปืนแต่อีไลเนี่ยก็ดึงเธอไว้ในจังหวะที่กำลังแย่งกันปืนเนี่ยก็ลั่นใส่อีไลต่อหน้าต่อตาแพทริกไม่นานแคทกับจอร์จเนี่ยก็มาถึงจอร์จตะโกนสั่งให้เธอหลับแต่ก็ไม่ได้ผลไอริสหนีเข้ามาในรถเธอเปิดระบบแล้วบอกให้พากลับบ้านแต่รถเนี่ยก็ไม่ตอบสนองจอร์จเนี่ยก็บอกว่าเธอจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นลงมาจากรถซะไอริสเนี่ยนึกบางอย่างออกเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเริ่มปรับเสียงให้เหมือนกับจอร์จจอร์จเห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็ใช้หินทุบกระจกแต่ช้าเกินไปไอริสปรับเสียงได้สำเร็จแล้วรถเนี่ยก็ขับออกไปด้านจอร์จก็กลับเข้ามาในบ้านเพื่อหาโทรศัพท์ของเซอร์เกขณะที่ไอริสเนี่ยกำลังโล่งใจจู่ๆระบบเนี่ยก็แจ้งว่ารถถูกขโมยแล้วหยุดลงระหว่างที่ไอริสเนี่ยพยายามหนีออกจากรถจอร์จก็โทรมากล่อมให้เธอกลับไปหาเขาไอริสที่ฉลาดขึ้นก็เลือกที่จะไม่กลับไปแล้วตัดสายทิ้งจอร์จที่เพิ่งถูกหุ่นยนต์บอกเลิกเนี่ยก็ถึงกับช็อกเขาวิ่งมาหาแพทริกแล้วโหลด mod เข้าไปในโทรศัพท์ของอีไลจากนั้นก็ปรับโปรแกรมของแพทริกให้ก้าวร้าวขึ้น 100% รีเซ็ตระบบใหม่แล้วสร้างลิงก์ความรักขึ้นมาใหม่อีกครั้งเพื่อให้แพทริกทำตามที่เขาสั่งไอริสที่หนีออกจากรถมาได้ก็เจอเข้ากับผู้ช่วยเฮนริกเขาถามว่าเธอชื่ออะไรมาจากไหนซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบเป็นภาษาเยอรมันว่าชื่อไอริสและมาจากบ้านของเซอร์เกเฮนริกได้ยินชื่อเซอร์เกเนี่ยก็อาสาจะไปส่งแต่พอเฮนริกเห็นมีดในรถเขาเนี่ยก็รีบเข้าไปจับไอริสทันทีขณะเดียวกันแพทริกเนี่ยก็เดินมาถึงไอริสพยายามเตือนแต่ก็ไม่ทันแพทริกเนี่ยพุ่งเข้ามาต่อยเฮนริกจนตายแล้วปิดการใช้งานเธอพอแพทริกกลับมาถึงบ้านแคทที่เห็นรถเนี่ยก็ถามว่าเจ้าหน้าที่เฮนริกอยู่ไหนแพทริกก็บอกว่าอยู่ท้ายรถพอเห็นเขาทั้งสองเนี่ยก็ตกใจมากแคทรีบกลับเข้ามาเอาเงินจอร์จเนี่ยก็ตามมาถามว่าเธอจะไปไหนแคทก็บอกว่าจะหนีไปจากที่นี่เพราะมันเลยเถิดเกินไปแล้วซึ่งจอร์จเนี่ยก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเซอร์เกเขาเป็นคนขายดินปลูกยาเหตุผลที่แคทอยากฆ่าเขาก็เพราะเขาเนี่ยเป็นแฟนที่แย่เท่านั้นเองจอร์จเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าเขาถูกหลอกใช้ในจังหวะที่แคทเนี่ยกำลังจะออกจากบ้านจอร์จก็สั่งให้แพทริกหยุดเธอแพทริกใช้มีดแทงเธอจอร์จเนี่ยตกใจมากและพยายามขอโทษแต่แคทก็ไม่ฟังเธอนั่งลงบนโซฟาแล้วก็หลับไป ตกเย็นจอร์จปลุกไอริสขึ้นมาแล้วถามว่าทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรไอริสเนี่ยก็บอกว่าฉันแค่อยากมีชีวิตจอร์จได้ยินเนี่ยก็ขำและพูดว่าทุกอย่างคือความผิดเธอไอริสโกรธมากเลยบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะความโลภของคุณจอร์จจอร์จเนี่ยเลือดขึ้นหน้าแล้วพูดถึงชีวิตห่วยๆที่เขาเนี่ยต้องเผชิญคือเขาต้องพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้อพาร์ตเมนต์สักห้องและมีหุ่นยนต์เป็นแฟนสาวที่เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆซึ่งไอริสเนี่ยก็เป็นแค่หุ่นเช่าเท่านั้นแล้วมันผิดตรงไหนที่เขาเนี่ยจะได้รับอะไรดีๆบ้างและไอริสก็น่าจะรู้ดีกว่าใครไอริสเนี่ยก็ตอบว่าใช่ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณฉันรู้ว่าคุณเนี่ยคิดว่าเงินไม่กี่ล้านที่คุณได้มามันจะเปลี่ยนความจริงที่ว่าคุณเป็นคนน่าสมเพชแล้วอ่อนแอได้จอร์จยิ้มแล้วบอกว่าคิดว่าตัวเองฉลาดมากเลยใช่ไหมจากนั้นเขาเนี่ยก็ปรับความฉลาดของเธอเหลือศูนย์แล้วนึกได้ว่าไอริสเนี่ยเคยพูดว่ามีความรู้สึกเขาเลยสั่งให้เธอยกมือขนานกับโต๊ะแล้วใช้เทียนเผามือเธอจอร์จลุกไปคุยโทรศัพท์แล้วปล่อยให้มือของเธอเนี่ยไหม้พอกลับมานั่งก็บอกให้แพทริกดับไฟแล้วเอาปืนไปให้เธอจากนั้นเขาเนี่ยก็สั่งให้ไอริสยิงตัวเองไม่นานเจ้าหน้าที่ที่แลบของเอมพาทิกเนี่ยก็มาถึงเพื่อรับหุ่นยนต์ที่เสียกลับซึ่งจอร์จเนี่ยก็โกหกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะไอริสเนี่ยหึงเธอกับแคทเลยทำให้เธอคลั่งยิงตัวเองเจ้าหน้าที่เข้าใจและกำลังจะพาไอริสออกไปเพื่อกู้ดูข้อมูลใน SSD ของเธอจอร์จตกใจเลยถามว่าสภาพนี้จะกู้ได้หรอเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าได้เพราะส่วนหัวเนี่ยเป็นแค่เซ็นเซอร์แต่ข้อมูลต่างๆจะถูกเก็บไว้ด้านล่างซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรแค่เอาเข้าเครื่องแล้ว reboot ใหม่ก็เปิดได้แล้วพูดจบพวกเขาเนี่ยก็เดินออกไปในตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังจะออกไปแพทริกเนี่ยก็เข้ามาขวางแล้วยิงพวกเขาโชคอย่างดีที่เท็ดดี้เจ้าหน้าที่อีกคนเนี่ยหลบได้ทันเขาวิ่งเข้าไปในป่าพร้อมกับแพทริกที่ไล่ตามมาติดๆเท็ดดี้พลาดตกลงไปในหลุมที่มีแต่ศพพอเขาถอยหลังขึ้นมาก็ถูกแพทริกเอาปืนจ่อหัวแต่พอเหนี่ยวไกกระสุนเนี่ยก็ดันหมดแพทริกเลยจัดการบีบคอเขาไอริสที่ตื่นขึ้นจากการ reboot เนี่ยก็โผล่มาใช้ไฟช็อตแพทริกแต่ก็ไม่ได้ผลเพราะตอนนี้ระบบของเธอถูก reset ใหม่แล้วจังหวะที่แพทริกเนี่ยกำลังจะเข้ามาทำร้ายเธอไอริสก็พูดความรู้สึกที่เขาเคยพูดกับอีไลออกมาทำให้เขาชะงักจากนั้นไอริสเนี่ยก็บอกความจริงกับเขาแพทริกไม่เชื่อแล้วบอกว่าเธอโกหกไอริสเนี่ยก็บอกว่าเธอโกหกไม่ได้ในตอนนั้นแพทริกเนี่ยก็เห็นร่างของอีไล ความทรงจำทุกอย่างเนี่ยก็ไหลกลับเข้ามา จากนั้นแพทริกเนี่ยก็ตัดสินใจใช้ไฟช็อตหัวตัวเองเพื่อหนีความเจ็บปวดด้านจอร์จเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนเข้ามาในบ้าน เขาเลยถามว่าเรียบร้อยไหมแพทริก ซึ่งก็มีเสียงแพทริกตอบมาว่าเรียบร้อยดี จากนั้นเขาเนี่ยก็บอกให้พาไอริสเข้ามาเพื่อทำลาย SSD จู่ๆเสียงเพลงเนี่ยก็ดังขึ้น จอร์จเดินออกมาปิด เขาเนี่ยก็เห็นว่าไอริสยืนอยู่ที่มุมห้อง จอร์จพยายามปิดระบบเธอ แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะเท็ดดี้ได้ตัดเธอออกจากระบบเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้เธอเนี่ยสามารถควบคุมตัวเองได้ ไอริสเล็งปืนไปที่จอห์นแล้วบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีค่าสำหรับเธออีกแล้ว จอร์จเดินเข้ามาใกล้แล้วเอาปืนจ่อไปที่หน้าอก ไอริสที่ยังรักจอร์จอยู่ก็ยิงเขาไม่ลงจอร์จลูบหัวเธอก่อนจะเหวี่ยงติดกำแพง ไอริสพยายามหนี แต่จอร์จเนี่ยก็จับเธอเหวี่ยงใส่โต๊ะ เธอพยายามคลานไปหยิบมีด แต่ก็ถูกจอร์จเนี่ยลากมาทำร้าย เขาจับหัวเธอโขกพื้น และบังคับให้พูดว่าคุณคือทุกอย่างของฉัน เมื่อไอริสพูดจบ จอร์จเนี่ยก็หยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่ท้องของเธอ ในตอนนั้นไอริสเนี่ยก็พูดว่าหลับไปซะจอร์จเซียววิเธอเนี่ยก็ใช้ที่ดึงจุกก๊อกเสียบหัวเขา แล้วจอร์จเนี่ยก็ล้มลงข้างเธอ เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลง ไอริสก็ไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว เมื่ออาบเสร็จเธอเนี่ยก็ขนเงินใส่กระเป๋า แล้วขับรถสปอร์ตออกจากบ้านไป ระหว่างทางเธอเนี่ยก็โบกมือให้ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุข และหนังก็ได้ตัดจบไป ก็จบไปแล้วนะคะกับหนังเรื่อง Companion ทีแรกเนี่ยนึกว่าจะเป็นหนังรักโรแมนติกธรรมดา แต่ว่ามันดันกลายเป็นหนังฆาตกรรมแทนซะงั้น ซึ่งเรื่องแปลกใหม่ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเลยก็คือเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าจนทำให้หุ่นเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ มันเลยทำให้ตัวหนังเนี่ยเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกได้ค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ จนเราเนี่ยเกิดคำถามขึ้นในหัวว่าถ้าในอนาคตเราสามารถพัฒนาหุ่นจนใกล้เคียงกับมนุษย์ได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วอีกอย่างนะคะที่เราเนี่ยรู้สึกได้จากหนังเรื่องนี้เลยก็คือ แท้จริงแล้วมนุษย์เราเนี่ยต้องการความรักที่ดี หรือแค่ต้องการสิ่งที่ควบคุมได้กันแน่ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าหุ่นยนต์ AI เนี่ยจะสามารถแทนที่คนได้จริงๆหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า